กับแกล้มคนไทยพี่น้องไล่ฝรั่งหนีล่ะ อบปลาหมึกแห้ง เป็นพี่น้อง So, kannst du so essen mit Hühner. Hähnchenfleisch und Nudeln und Gemüse.
Mhm. Mhm.
Vitamin, nicht viel Fleisch,
Lecker.
viel Gemüse. Wir haben viel Fleisch gegessen. Und heute nicht viel. Und?
Mhm. Lecker. Perfekt mit der Soße.
Und wenn meine Freundin kommt, dann wir essen Darm. Du musst nicht gucken.
Muss ich nicht sehen.
Nee, du willst nicht sehen. เราบ่อยากเห็นพวกข่อยกินไส้พี่น้องก็เลยว่ากินก่อนเจ้า เจ้ากินก่อนแล้วเจ้าไปหาเล่นไปธุระไปหาหมู่หาพวกเจ้า พวกข่อยสิกินต่อ กินตั้งแต่เที่ยงฮอดค่ำพู้นเดะคนไทยบ่ได้เลิกง่ายเดะว่าซั้นดอก Nimm einfach, was möchtest du? ให้สีดากินก่อนพี่น้อง ให้สีดากินก่อนพวกข่อย เดี๋ยวแล้วสิมาเห็นพวกข่อยอันพริกกระสือ เป็นพริกกระสือ Und lecker.
Mhm. Ich mag die, aber die lasse ich euch.
Was?
Das lasse ich euch.
Nee, kannst du essen, musst du.
Ja, davon würde ich gerne noch einen essen.
Ja, da kannst du essen.
Lecker.
กินทอดเนยกับอันเกี๊ยวกรอบ Und danach kannst du hier.
Mhm.
เดี๋ยวจังมากินเมี่ยง เมี่ยงสดพี่น้องให้เรากินอาหารบ้างมื้อแลงกินอีก Und lecker, ne?
Aloe. <laughs> Mhm. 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 Mit Fleisch.
Ich habe wenig Fleisch, weil du hast selber. Guck mal deinen Bauch. Hast du genug Schweinebauch?
Will ich nicht.
Schweinefleisch, deswegen ich habe ein bisschen. ก็ว่าหมูบ่ต้องกินหมูว่าซั่นใส่หมูหน่อยๆไปใส่หมูหลายว่าซั่นดอก ขอโทษขออภัยเด้อไอ้สีดาเอ้ยมื้อนี้ หมู่มาหาหมู่ก็อยากกินไส้ หมู่ขอว่าไปหาได้กินไส้บ่ว่าซั่น จัดให้หมู่ ไอ้สีดาเพิ่นบ่ไปทำงานพี่น้องเฮ็ดจั่งใด มันก็ต้องได้นั่งโต๊ะนำกันแหละเนาะกินนำกัน นั่งนำกัน เว้านำกัน สิไปนั่งไผนั่งมันมันบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย ก็เลยไอ้สีดาได้มาร่วมโต๊ะ ก็เลยว่าเจ้าอย่าเบิ่งพวกข่อยเด้อว่าซั่นน่ะ มาพี่น้อง มาห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงไก่กับห่อไส้ ไอ้สีดาก็ห่อเมี่ยงไก่ให้ห่อเมี่ยงสดให้ มากินนำกันจ้าตอนไทยนี่ตอนกินนี่คือสิบ่ถ่ายให้เห็นดอกพี่น้องเพราะว่า ไอ้สีดาเราบ่อยากเห็นตอนพวกข่อยกินไส้พี่น้อง ก็เลยสิพากันกินกันปล่อยให้เลากินของเลาให้เลาฟ้าวกินฟ้าวหนีของเลา พวกข่อยก็จะกินไปเรื่อยๆฝอยกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลากินข้าวเนาะฝอยกันคุยกันมันบ่เข้าเรื่องเข้าราวพี่น้อง ไปคนละเรื่องละราว ฝอยเรื่องครอบครัวแหน่ฝอยเรื่องหมู่เรื่องพวกแหน่ มันบ่เข้าเป้า ก็เลยตอนกินนี่สิบ่ถ่ายให้เห็นดอกเด้อจ้า ว่าบ่เป็นเด้อไอ้สีดาเอ้ย เฮ็ดนำหมู่เฮ็ดนำหมู่สิผิดใจผัว ก็เลยเฮ็ดอันเมี่ยงห่อไก่ให้เมี่ยงสดห่อไก่พี่น้อง เพราะว่า farang บ่กินไส้ ก็เลยทอดเคใส่ให้ทอดเนยเนยทอดกับทอดกรอบ เกี๊ยวทอดกรอบให้เพิ่น อันขอโทษขออภัยเด้อไอ้สีดาเอ้ย แต่ว่าบอกเพิ่นอยู่ดอกว่า ให้กินคนละเทื่อบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นมากินนำว่าซั่น อันเลี้ยงส่งหมู่พี่น้องหมู่เพิ่นสิไปเมืองไทย หมู่เพิ่นสิไปเมืองไทยมันก็บ่พร้อมกันก็เลยเลามากินนำผู้เดียว อันนี้อาหารไอ้สีดาพี่น้องเฮ็ดห่อเมี่ยงสดให้ไอ้สีดา พวกข่อยก็สิกินต่อเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะจ้าพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า